หั่นมะเขือเทศ ข่าครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย เห็ดนะครับ ตำพริกให้ละเอียด เพิ่มความหวานด้วยหัวหอม และมะนาว เริ่มตั้งน้ำจนเดือดใส่เกลือลงไปนะครับ ใบมะกรูดตามด้วย ข่าตะไคร้ หัวหอม เมื่อเดือดแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปนะครับ ผมใช้ตัวใหญ่สองตัวและตัวเล็กสามตัวนะครับ สักพักพอเดือดจนหอมแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา สองช้อนครึ่ง ใส่มะเขือเทศนะครับ และพริกที่ตำไว้ และน้ำมะนาว ใช้ห้าลูกนะครับ ใส่ใบกะเพราตามท้ายเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ ต้มยำปลาทูพร้อมเสิร์ฟ แล้วพบกันที่โต๊ะอาหารนะครับ สวัสดีครับ